กับสบายดีพี่น้องมื้อนี้เป็นมื้อที่สามแล้วพี่น้องเอ้ย ลงมากินข้าวน้ำพัว พัวบ่อยู่เฮือนก็ต้องนำมาพี่น้องเอ้ย มื้อนี้ จักเพิ่นสิได้เท่าใดแล้วเนาะปลาก็ยังบ่ทันได้เห็นอยู่คลองน้ำเพิ่นพู้ น้องชายก็พากันขึ้นมาเฮ็ดกินถ่าพี่น้อง ก็บ่มีหยังหรอกเฮ็ดกินกันเนาะ
มีแต่ปีกว่า
ปิ้งปลาเผาเอาบ่แม่นปิ้ง <laughs> ซุปขี้เถ้ากิน เฮาก็เอาตำบักหุ่งมาสู่สุเพิ่นกินพี่น้องเอ้ยเฮาก็สิออกมากินข้าวนำสุเพิ่น
นี่ตัวเดียวและปีกว่า
เอาแล้วตัวนี้
เนาะ กล่องก็มืดแหน่จักหน่อยเด้อพี่น้องเอ้ยขอโทษขออภัยนำ
มันต้องไป
มากินข้าวน้ำผัวพี่น้องเอ้ย
นี่ปากกานี่โอ้ยสิได้กินแต่กระดูกแล้วกันนะ
ผัวบ่อยู่เฮือนก็ต้องนำเนาะ
อืม
กระดูกมันก็จะมาได้กิน
เพิ่นก็บ่ทันได้ขึ้นมาดอกพี่น้อง
นี่มันชุกแล้วเนี่ยออกเนี่ย
เดี๋ยวเฮาสิให้เบิ่งปลาในคลองน้องๆเนาะว่าเพิ่นได้ส่ำใดกันแล้ว
อ่ะยังต้องขัง
ตัวนี้ก็ปลาของของบ่าวปลา ของนี้ก็ปลาของบ่าวปลา
ของบ่าวเสียแล้วบ่
ปลาของปลาพี่น้องเอ้ยเรื่องของเรื่องกับปลาของปลา
เอาไปจีที่
ฟูมาตึกก็ซื้อปลา
กับ
อันนี้ก็คงคงบ่าวเสี่ยวบ่นี่
ว้า
ถ้าเบิ่งนำกันพี่น้องว่าสิได้หลายส่ำใด อันนี้คงบ่าวปลาเด้อพี่น้อง หากระได้สำนีพี่น้องเอ้ยเพิ่นเอาไปปีกนำ
ตึกที่ไปถือกระบอกเดียวค่ะ
ไอ้ยังพากันแบ่งเอาไปจีนำบ่น่ะ เออ
แบ่งกันไปครึ่งหนึ่ง
อันนี้คงบ่าวเสี่ยวพี่น้องอุ้ยดอยกหมูแท้เฮ้ย
แค่ใหญ่ได้ตึกก็
หมอปลาตึกปลาเทเลย
ลงไปนำเลยมันลงไปยักว่ามันลงไปยัก
อัดไว้พี่น้อง มื้อนี้คนลงมาหาปลาหลายอันกลัวแต่ละมื้อเด้อพี่น้องเอ้ย
ถ้ามาถ้าอยู่บริถือ
ห่วยมอดบ่แม่นพี่อ้ายยังกุมปลาใหญ่บ่ได้อยู่
บอกแค่นี้
เอ้าวันนี้
เพิ่นแหละพี่น้อง
ลงเขาว่าพี่
พะพังนั่นก็สิเป็นเขาเจ้าเฮ็ดละโมเนาะหรือว่า
จับเกยกับเขาเรามา
ตัดเหอะไม้ลงมาอัน
พริกเนตตี้เหี่ยปะขะแยง
ร่วมกันให้ปลาเขาเลยเนาะ อันนี้ก็สิเอิ้นว่าตึกแฮซุ่มพี่น้องเอ้ย
ป่า
มอดบ่แม่นของเขาพออันนิ่มนะบ่ทางนั้นน่ะ
ใช่
และตัวเขาเฮ็ดเหินน่ะ
เออเขาเห็นแล้วเลย
คือพ่อยังบ่แล้วอยู่
เขาเห็นแล้วนะ เป็นไรเอา
คงเฮ็ดคงไผขนาดนั้นครับ
โอ้เขาก็ลงมาเห็ดใหม่เรื่อย
อ้าว
มันอึดแล้วคนอยากเห็นๆออกดูปะ
นี่เอา
ที่แรกมันบ่มีคนอยากเห็ด
เดี๋ยวตัวนี้ก็เอาเลย
เฮ็ดละโมก็เสีย
นั่นใช่ยอด โอ้ยเงาผักบัวกับบัวดินี่ เอาเดียว
ป้าสิไปล้างน้ำขี้ต้มบ่บัดนี้ล้างน้ำให้หน้าตินี่นี่นี่คือไปล้างน้ำให้หน้านี่
บัวบัวบัวเดียว
อันนี้ก็เอาคือไปล้างน้ำให้หน้านี่ครับ
ใบเดียว
หัวเดียวขี่ดิ
บัวเดียว
เอาไปไปไป
พ่อมันสิพอกินหยังสุดมันพอใส่แจ่วใส่จุอยู่บ่
อุ้ยสิมากิน
เอ้ย นี่จู ผมก็ไม่ที่ทำเลย
เออคัน คันห่มเนี่ยนี่ก็อ้าว
ส่งวิญญาณกูนี่ ส่งวิญญาณ
ไปล้างเห็นบ่น้ำในไหหน้านั่นย้อน เอาไปล้างอยู่ไหหน้าอันนี้น้ำมันคุ้น นี่
มาตกดอกมัน
มากก็เกือบเกือบย่างไปทางเก่าพี่น้องเอ้ยถ้าว่าย่างไปทางเก่าน่ะสิไกลเท่าเนาะ ผู้ทางเก่าพี่น้อง ก็สิย่างโค้งมาแต่ผู้แหละบ่สุเพิ่นเคยพักเคยเศร้า เฮาก็เลยลงมานำลงมาว่าสุเพิ่นขี่รถลงมาเลยเนาะก็เลยนำลงมา
โอ้ยความสมกินเลย
ทางรถ ก็เลยย่างลงมาทางพี่พี่น้อง
ที่บอกสมที่บอก มีข้าวสม
นี่นะปลาดุกอีหยังจะว่าเอามาเฮ็ดแนวนี้บ่มันก็บ่สุกแล้ว
ลาบซอยจุ
เออ
สิเอาไปปิ้งดีๆก็บ่อื้อ
ไป มาดุกนี่ แล้วแกมันกระชุก
เอาเคลียร์ทานออกมาอีที่ผู้ทานแดงหุ่นๆหมดทางในนี่ทั้งหมดมันลุกนะ
นี่ชุกหัวไปลูก
ตอนนั้นมันสุกก็เอาออกมาวางไว้
เอาออกมา
วางไว้มันเย็นเลยจังเอาไปวางใส่
ที่มันเปื่อยเลยนะ
เอาออกอันนี้ก่อน
กระสอบ
เอาออกอันนี้ก่อน
เป็นปลามันเปื่อยเลย
ห่มดีสุดนี่
มาเด้อพี่ไอเด้อ มาเด้อ แกวันก็คือเป็นแล้ว เป็นแลนแล้วจับอะไรมา
ตากแล้วล้างแล้วเอาไปวางไว้ในอันนะเด้อนะ
ว่า
กระตานะ
ผิดแล้วไม่ป่ากูไปผิดเพิ่งแล้วนะปลาเค็ง
ที่น้ำเพียง
กูเดี๋ยวเผาผัก
บ่ได้แม่ จุดหัวจุดหัวหมอก
เดี๋ยวเผาผักบก
มอดหน้ามันนี่บัดมันบกลงเลยอัน เฮ็ดอะไรบัดนี้
ที่จะเห็นแล้วนะ
ร่วมกันเอาบ่
เขาก็เอาป้า เอาก็ไปของมันแล้วมัน
เอาไปของมัน
เคยระบุไป
บ่อย่าว่าแกคอแกโคนนี่
แกก็ได้นะ แกกระเทียพัดนะมันเหมือน
พี่น้องเอ้ย อันนี้ก็คือ น้องนะแต่ละปีนะเขาเจ้ามาซื้อ คืออันนี้คือน้องร่วมเนาะซื้อนี่
มีปีนี้แหละ
ซื้อเขาซื้อในราคาเท่าไหร่ก็หมด
มาละ
แต่บ่ฮู้พี่น้องเอ้ยว่าเท่าใด
หอดดอก ข้างได้เบอร์ละ
ให้เฮ้ยเสี่ยวนี่
ซื้อเขาเจ้าซื้อเขาเจ้าก็ เวลามันบกเขาเจ้าก็มาเอาปลาไปขายแหละเนาะพี่น้อง ส่วนปีนี้เขาเจ้าบ่ได้ซื้อก็เลย
เดี๋ยวเห็นเขาแล้ว
ให้ชาวบ้านได้กินพี่น้องเอ้ยเหมือนปีนี้ชาวบ้านก็เลยได้กินแต่ละปีนั้นอู้ยเพื่อสิหาของกินได้พี่น้องมีน้องไก่แต่ก็หาของกินบ่ได้
ไปก่อน
ลงมาใส่เบ็ดใส่หมองเขาเจ้าก็หายเพราะว่าเขาเจ้าซื้อเนาะ
ยัง เขาจะเลือกมัวมัว
ซื้อก็เงินก็เป็นเงินรวมเงินเข้าวัดคือเก่าหั่นแหละพี่น้องเอ้ย
ไม่ปากกันยังไง โอ้แลนไปหมดเลย
ปลาขะแยงเลย
บ่ควันบ่ทันได้ขึ้นมาอยู่พี่น้อง
แหมปลาขะแยง
มอน อีหยังงั้นน่ะเขาอั่น เขาพันเหอะแล้วเขาก็เอาลงมาเฮ็ดอยู่กลางน้ำบ่เขาใส่เหือลงมา
อืม อืม
ก็ได้ว่าพันแล้วแล้วก็เอาเหอะในนั้นเลย
เดี๋ยวมันก็ตื่นโผล่ป้าตัวได้จีบังเขา ป่ากันนะ
ป้าละหมู่หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด
ยอด
เจ็ดกองแปดกองเลย
ปลาเหาะ
ปลาดุกนะ
เออพี่อ้ายมันขึ้นมากินข้าวทอด
มาเด้อเบิดเลยเด้อ
เอ้ยบ่ได้คิดหมด
เผื่อเราอยากใช่ปะ
ถ้าเบิ่งป้าน้ำเบาควันก่อนพี่น้อง ตำมักหุ่งมาพี่น้องเอาออกในปลาแห้งนะจะเท
โอ้ดัง จะปัก
จะเทลงเลยเอาไว้ให้กูกิน
ตึกละตึก ชุ่มไป
อืมแดงก็มาแดงก็มา
อ๋อเวลาชุ่ม เราก็ชุ่มกันนะ
ได้บ่ เออหมอนี่ถอกมืดบ่ล่ะ จุได้สิได้กินบัดนี้ จุกินจุ
โอ้ย เขาบอกกินเบิดหรอก
ว้าว
ไป
อย่าว่านะ
เขาไม่ได้มักเขาตั้ม
กินข้าวแบบกระบุกกระบับสันๆเส้นๆพี่น้องว่าควันน่ะกำลังขึ้นมาแต่น้อง
หิวข้าวแห้งพอพี่น้องสบายดี
ทั้งหนาวทั้งสั่น หัว
นี่นะพี่
กินข้าว
กล้องก็อยากมั่วๆมืดๆไอ้เด้อพี่น้องหัวมันแดดเนาะมาอยู่ห่มไม้
ครับ
แสงสะท้อน
ไข่กิเล่
คักตะมะหุงนะ
อืม
เฮ้ยหิวข้าวเฮ้ย จับปลาขึ้นพูละโตด้วย
ปลาหัวขา
เต็งหมั่งหมั่งเล่นเต็ง
อืมมือว่านี่
พี่น้องนะมือกันครับ
ขอบคุณที่ดิน
ขึ้นเออ
ไปเช้าได้ไหม ย้อนข้าวแว่ได้มือค่ะ
อู้ยพี่น้องเอ้ยเด็กหน่อยก็พอเด็กหน่อยผู้
เจ้าเขาเขา
ได้จักโตเลยโตหาเดียว หึ
เรือประตู
มาจะแค่ไม่อยาก จะพูดแล้ว
ตึกตึก ตึกตึกบนเก่า
แล้วอะ
ปลาดุกก็เอามาพากันเอามาเกลือขี้เถ้าพี่น้อง
อ่ะ
ปกติปลาดุกนี่ต้องกินแบบแซ่บๆแบบวิ่ง
แม่
เหลืองๆหรือว่าอ่อมเนาะ อันนี้พากันเอามาสุบใส่ขี้เถ้า
กีฬาไปยังกระแส
จะไปตึกน้ำเขาเจ้าที่เจ้าก็ไปจอบร้อยตึกน้ำเขาเจ้าอีก บ่มีค่ากล้องพี่น้องเอ้ย ก็เลยไปตากล้องก่อน
เอาไป เอา
ได้เลย
ไปเรื่อยๆ สมัครป่า
ส่วนน้องมวยก็กินข้าวแล้วก็สิไป เอาหญ้าต่อพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวข่อยสิเอาเมื่อเด้อรถจักรนะ รถจักรนะ
เจอกุญแจมันเยอะ เรือบอลเด้อ
ในบ่ ว่าสิแก่หญ้าเมื่อ
มากับร้านบ่
อือ
เปิดมาเนี่ย ไปน้อง
มาเด้อกินข้าวเด้อ
เจ้าเฮ้ยเจ้าก็มีเสี่ยวมีหมู่นำเขาอยู่ติ
เออนั่นเนาะ แอบยัง
บ่ควรเพิ่นก็มีหมู่นำเขาอยู่พี่น้องเอ้ย บ่มีจะได้พี่น้องเอ้ยเพิ่นน่ะบ่มีหมู่ซุ่มก็เลยไปแซมนำเขา <laughs> เฮาเห็นเฮาก็
อืมนะสาระจะเอา
เฮาเห็นเฮาก็ ตลกเลยพี่น้องเอ้ยอีต้นเพิ่นแน่ บ่มีหมู่ซุ่ม
กับเรียนเนาะ
คอยเลาะๆไปไกลๆเขาแล้วก็เขาตึกแฮแล้วก็เพิ่นก็เอาลงน้ำลังเขา
ลูกคะแนน
แม่ไม่มีบูทูบเนาะ
มื้อนี้ก็เผาปลาคือเก่าพี่น้อง เผาปลาเกลือขี้เถ้า เฮาตำมะหุงลงมาให้ซุเพิ่นดีนะที่เฮายังตำลงมานี่เพราะว่าซุเพิ่นบ่ได้พากันถือแจ่วมา
มาลาพี่ไอจับเกลือคือเก่า
คันแม่นตำเค็มก็คือสิหมดถ้าเบิ่งคัก
มื้อหน้าบอกเขาสิมาต้มยำกินอยู่ที่ผมแม่พี่น้อง
ฮะ
ต้มยำ
สิเอาหยังต้ม สิต้มใส่ๆบัดนี้
เอาหมอยังมาแล้ว
โอ้ย
ร้อยล้านครับ
สิฮุบครัวซะบ่
มันเด็ดเมื่อแล้วเนาะ ไม่ได้ ตามมา
บ่เผ็ดบ่
แต่มัน
มื้อนี้พากันมาจักคนสองสี่หกเจ็ดคนพี่น้องแปดคนทั้งน้องมวยมานำลังเนาะ
เก็บ เก็บเอาแต่ตอนแรก
เขาบ่ได้ถือข้าวมากินบ่ซะ
ไป
อันนี้ทางหลังนะฮะ
เราหาก็ลงมา
อืมเขาจะกินข้าวเที่ยงแล้วอันนี้มันสิข้าวบ่ายแล้วได้นี่มันบ่ายแล้วบ่จัก หัวปลาแห้งน้องมวยก็ถือมาพี่น้องอันนี้ทุกคน
เขาเจ้าได้กว่าเฮานะ
จงไว้ให้เฮา
ก็ตึกเลย
ตึกเลิกเลยได้บ่
อะไรเงี้ย
เดี๋ยวเราสิไปเบิ่งปลาในคลองบ่ควันพี่น้องใส่น้ำกันบ่มื้อนี้
ได้มันลองกันไป
ซอยไปแล้วแฮมามึง
มาสองแฮแฮอันเดียว อืมคันแม่นแฮสองอันน่ะก็ได้แหละ พี่น้องมีแต่บ่ควันบ่ตึกอันนี้
เป็นการ
เปลี่ยนกันตึก อย่าพาเบื่อเด้อพี่น้องเอ้ยจะหน่อยก็ ตัวมีแต่คลิปหาปลาเนาะก็ ถ้าบ่หาปลาก็บ่ได้กินพี่น้องบ้านน้ำมวยนะ ติดใจคันได้หาเลยพี่น้องเอ้ยถ้าได้แล้วก็เออเจ้าก็ได้ประกาศปลาเค็งใหญ่เด้อเฮ้ย
เออได้บางทีเหรอ
กินดิ
อืม
เออจะได้ไหมปะ
ตรงไหนนะ
ไงกว่านี้
นี่น่ะโตบักใหญ่
ไงกว่านี้ปะ
อืมกลัวสำคัญ
ปลาอันอันนี้ก็ได้หลายอยู่เด้
กว่าตอนนี้
ปลาขะแยงนี่ตึกแนวได้จังได้หลาย
ก็คือบางทีเสือเรื่องซื้อกลัวครับ
ว้าว
บาดเดียว
คันถึงเทื่อละสิบกว่าแสดงว่าได้มานแล้ว
กว่า
เออเอานะ
นั่นนะ
ของกินพี่น้องเอ้ยตำบักหุ่งเขาขายขาด <laughs> ทุกคนบ่มีแจแบ่งไอ้ติหมดหน่อยหนึง
เอา
ไผบ่อิ่มถ้ากินพร้อมเด้อ
พอแล้ว ก็เลยเป็นน้ำ
กินหลายสิบ่มีแห้งขวางแฮบ่
บอมันจะกินขาด
น่ะ เอาล่ะพี่น้องมาวันนี้เราก็จะได้จบคลิปแต่เพียงเท่านี้พอกันโอกาสหน้ากราบสบายดี